ประชาสัมพันธ์ในการจัดงานโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่
ในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อย ถวายพระพรด้วยความจงรักภักดีหาที่สุดมิได้ จังหวัดสุพรรณได้รับการดูแลนะครับ เป็นคนที่จะกันทั่วประเทศในระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ แต่ละจังหวัดมาทำหน้าที่เป็น
เปิดงานโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอรส
โครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่เนี่ยถ้าเรามองถึงของโลกเรา นะครับ แต่ว่าในอื่นล่ะ จะทำอย่างไรจะปลูกอะไรครับ ถ้าหมอบอกข้าวปลูกให้น้อยลงหน่อยนะครับ เตรียมดินเตรียมยังไง ต่อไร่เนี่ยเขาว่าประมาณ หนึ่งพัน บาท ถ้าผลิตเพื่อบริโภคเนี่ยบริโภคอย่างเดียว ไว้ถ่ายถ่ายอะไร
เนี่ยเอาไปให้พวกเธอไปช่วงนั้นฉี่ยังเหม็น มาแจกอย่างเดียวเกษตร
มองกล้องนะครับ
ทำบัตรอยู่นู่นทำบัตรอยู่นู่น